ก๋วยจั๊บร้อนๆค่ะ <coughs> เมื่อคืนไฟดับก็ทุกคืนฝนตกหนัก วันนี้ขอจัดหน่อยค่ะ อะไรร้อนๆฉ่ำเลยอ่ะ บ้านนี้หิวข้าวแต่เช้าค่ะ ต้องทำให้คุณแต่เช้านี่เขามีกระดูกหมูด้วยไหมน่าทานมากเลย มีไข่มาให้ ซื้อสำเร็จนะคะ แล้วก็มาต้มเหมือนเราบอกเขาว่าแยกน้ำแล้วก็เหมือนกับเราต้มเองนั่นแหละค่ะเขาให้น้ำซุปมาแล้วก็ ให้เส้นสดมาแล้วเราก็มาต้มใหม่ นี่สองห่อนะคะ หม้อเริ่มเห็นไหม หม้อแค่เนี้ย แปดสิบบาทค่ะ แปดสิบไหมร้อยหนึ่ง ไม่ใช่สิ เอ่อแปดสิบแปดสิบ สี่สิบ อ๋อ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งถุงละห้าสิบไม่เยอะเลยค่ะเห็นไหมกินได้ทั้งสามคนสี่คนเลยอะ ร้อนๆนะคะก๋วยจั๊บร้อนๆ